แว่นตามีส่วนประกอบสองส่วนใหญ่ๆ คือกรอบแว่นกับเลนส์ เลนส์มีทั้งที่เป็นกระจกกับเป็นพลาสติก เราไปดูแบบพลาสติกกันดีกว่า พลาสติกที่เอามาทำแว่นเขาเรียกกันว่าโมโนเมอร์ เป็นน้ำเหลวๆ ผสมกับสารประกอบอื่นๆ เพื่อเอาไปเทลงในเบ้า เบ้าทำจากกระจกมีไว้เพื่อให้น้ำเหลวโมโนเมอร์แข็งตัวจับกันเป็นรูปเลนส์ทำความสะอาดเสร็จก็ประกอบขึ้นมาเป็นเบ้าซะ เทโมโนเมอร์ลงในเบ้า อบด้วยความร้อนสูง ให้น้ำเหลวๆจับตัวขึ้นเป็นรูปร่างของเลนส์ ได้รูปแล้วก็แกะเบ้าออก เจียขอบเลนส์ให้เรียบๆ ก็จะได้เลนส์แว่นตาแบบกึ่งสำเร็จ เอาเลนส์กึ่งสำเร็จไปสร้างระยะสายตาขึ้นด้วยกรรมวิธีทางเคมี ก็จะได้เลนส์สำเร็จ เอาเลนส์ที่ได้ไปผ่านกระบวนการความร้อนอีกที เป็นการคลายความเครียดให้กับผิวเลนส์ที่เป็นพลาสติก ไม่ให้ตึงหรือแข็งเกินไป เลนส์ที่ทำออกมาจากโรงงานจะเป็นเลนส์อันใหญ่ๆแบบนี้ ร้านแว่นตาเขาจะซื้อไปแล้วก็ไปตัดให้เข้ากับกรอบแว่น ทีนี้ก่อนจะใส่กรอบ ก็เอากรอบแว่นไปวัดขนาดขอบเลนส์ซะก่อนด้วยเครื่องอันนี้ ใช้เครื่องนี้ตัดเลนส์อันใหญ่ๆ ตอนแรกให้ออกมาตามขนาดที่ต้องการ เสร็จแล้วก็ใส่ให้เข้ากับกรอบแว่นตา จัดขาแว่นให้สมดุลทั้งสองข้าง ทำความสะอาดอีกสักหน่อย เราก็ได้แว่นสายตาสวยๆใสๆปิ๊งๆมาใส่แล้ว แว่นตาน่ะสำคัญที่สุดก็คือเลนส์นะครับ เลนส์ไม่ดีก็มองไม่ชัดจำไว้นะครับ เอาเลนส์ที่ดีที่สุด อย่ามัวแต่ดูกรอบแว่นนะครับ